คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปนั่งรถไฟนะครับ จากตัวพิจิตรนะครับ อำเภอเมืองพิจิตรเลยสถานีรถไฟพิจิตรไปที่สถานีรถไฟพิษณุโลกนะครับการเดินทางจากพิจิตรไปพิษณุโลกเนี่ย ง่ายมากครับนั่งรถไฟไปก็ได้แค่ไม่ถึงชั่วโมงนะฮะ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วมั้ง ประมาณนั้นนะครับก็ถึงแล้วนะครับ รถไฟมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไป บนรถไฟกันเลย นี่เรารถไฟเลทนิดนึงนะครับวันนี้ประมาณยี่สิบนาที แล้วก็ตู้ที่เราได้นั่งวันนี้นะครับเป็น ตู้รถแอร์ด้วยนะครับราคานั่งไปนี้ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ จากพิจิตรไปพิษณุโลก แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศบนรถไฟนะครับ ก็ โล่งโปร่งสบายนั่งสบายเลยครับ นี่ถ้ามีรถไฟแบบนี้วิ่งแบบ ตลอดนะแล้วแล้วก็ไม่เลท มีหลายๆเที่ยวต่อวันนะผมว่าโอ้โห การเดินทางจะมีความสุขมากเลย อันนี้ก็ พวกเราก็นั่งคุยสนุกสนานกันบนรถไฟนะครับไปเรื่อยๆไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเราก็ถึงแล้วนะครับพิษณุโลก แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูสองข้างทางด้วยว่า ตลอดสองข้างทางนี้จะวิวจะเป็นทุ่งนานะฮะสวยมากเลย ยิ่งเที่ยวที่ผมนั่งมานี่เป็นช่วงเย็นด้วย ก็จะเห็นแสงดวงอาทิตย์ ส่องมาช่วงเย็นสวยดีนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศ ริมทางนะครับระหว่างที่เรานั่งรถไฟไปเรื่อยๆนะครับ สวยมากนะครับบรรยากาศท้องทุ่งนาสีเขียว ใครไม่เคยนั่งรถไฟนะครับลองเปลี่ยนบรรยากาศการเดินทางดูบ้างนะครับ นั่งรถบัสแล้วนั่งเครื่องบินกันบ้างแล้วลองนั่งรถไฟกันบ้าง ไม่ใช่แค่เขามีแต่ตู้แบบ ร้อนนะครับเดี๋ยวนี้เขาเขาก็มีตู้แอร์นั่งสบายๆแบบนี้เหมือนกันนะครับ
ห้าสามเจ็ดเก้า
ห้าสามเจ็ดเก้าอะไรวะพี่